จะได้ไม่โดน
หลบในตะกร้าตลอดเวลา มารอเร็วเดี๋ยวร้อง
ฟังโทนตัวเองให้ดีนะปั๋มอย่าลืม เพราะเดี๋ยวจะกลับไปโทนเดิม
รู้ไหมว่าใจมันวิว เมื่อตอนที่เธอบอกลา รู้ไหมว่าฉันโหยหา เมื่อตอนที่เธอจากไป
จังหวะ
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง รู้ไหมว่าฉันห่วงใย รู้ไหมรักมากแค่ไหน
ยิ้มเข้ามา
หัวใจฉันมีแต่เธอ รู้ไหมว่าคนคนนี้
หน้า
มันเฝ้าแต่พร่ำแต่เพ้อ จะกินก็เห็นแต่หน้าเธอ จะนอนก็นอนไม่ได้
เอาแบบนี้เหรอ
แบบ
เอาแบบนี้จริงๆเหรอ
รู้ไหมเมื่อเราใกล้ชิด
ไม่แต่นี่หนักไปหน่อย
ชีวิตไม่ต้องการสิ่งใด
นี่หนักไปหน่อยครับ
ไม่ชัดดีแล้ว
แต่ตอนนี้เธอจากไป
เดี๋ยวฟังดนตรีก่อนเดี๋ยวมัน
ใจเธอคงสับสน
เปลี่ยนโน้ตด้วยเหรอ
มันเหมือนกัน
ไม่ครับ
เปลี่ยนโน้ตไปแล้ว
ไม่รู้จะร้อนหรือหนา
หนาวหรือร้อน
ว ไม่รู้จะอ้อนกับใคร
หนาวหรือร้อน
จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา
เห็นไหมพอยิ้มแล้วโทนเปลี่ยนนะปั๋มเวลายิ้มแล้วโทน
ไม่รู้เลย
เสียงมันสว่างขึ้นมา
หนาวหรือร้อนนะ
ฟังเสียงเปียโนแล้วเปิด ก่อน
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อนไม่รู้จะอ้อนกับใคร จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา ไม่รู้เลย รู้ไหมว่าใจมันวิว เมื่อตอนที่เธอบอกลา รู้ไหมว่าฉันโหยหา เมื่อตอนที่เธอจากไป รู้ไหมว่าฉันคิดถึง รู้ไหมว่าฉันห่วงใย รู้ไหมรักมากแค่ไหน หัวใจฉันมีแต่เธอ คนเดี
อ่ะ ดีดีนะแต่ ไหนบอกบทให้ครูฟังซิอารมณ์ไหน ร้องให้เบนใช่ไหมเพิ่งเถียงกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เศร้าค่ะ
อันนี้มันเดินหนีไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราบอกเขา พูดถึงเขาหรือ เขาต้องได้ยินไหมที่เราพูดอยู่เนี่ย อารมณ์มันจะหนักไม่เท่ากันไงจะเอาแบบยังไงอะครูเงาะว่าไง
อืม
เบนต้องได้ยินไหมหรือว่าแค่บ่นบ่น
ไม่รู้อะเขายังไม่ได้ลงเพลงอะ
คือเบนเดินหยุด แต่อันนี้ไปถามครูว่าทีครูว่าเบนคงไม่อยู่บนเวทีแล้วอะ
ไม่อยู่ค่ะร้องคนเดียว
ก็คือนึกเหมือนอาการเดียวกันนึกถึงเขา แต่ร้องกับตัวเองจะเหมือนอยากจะบอกแต่ไม่ได้บอกต่อหน้า งั้นมันอาจจะโหยหวนกว่านี้หน่อยเสียงอะอย่างเงี้ยชัดดีแล้วแต่อารมณ์อยากได้อารมณ์อีกแบบ กระเสาบ้างแต่ไม่ยืด <laughs> เหมือนที่เคยร้องที่มันแบบมีอะไรบ้างแต่ไม่ยืดไม่ยืด
ไม่ผมให้เปิดเป็นเสียงฮูฮาแต่ว่าเดี๋ยวให้ไปทำกันบ้านเพราะว่าพอเริ่มเป็นเสียงฮูฮาปุ๊บโทนมันจะเปลี่ยนเลยครับ
คืออยากได้ตรงๆอย่างนี้แหละไหนลองร้องตอนแรกทีดิ
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
เออ
ละครนะมันจะพูดอีกเพลงนี้มันจะพูดอีกหน่อยนึง พูดอีกพูดอีก
จะใช้โทนอันนั้นแหละ
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
เฮ้ยมันวิว
ดู <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้ไหมว่า ใจมันวิว โอ้ยไปแล้วจ้า
แหมเกรฟหัวเราะเหรอ
ปั๊ม
ใจมันจำเธอไม่จางค่ะจำได้แม่นยำ
ฟิลอย่างนี้ดีคำอย่าแคบมากมัน อย่างเงี้ย
รู้ไหมว่าใจมันวิว
เธอเป็นขว้างไปอย่างใหญ่
ใช่มันอยู่บนเวทีนะมันไม่ได้แบบเก็บมาก
โอ้ยกวนเลยโอ้ย
โอ้ยเด้
เครียด
อ
ไม่เด้อหรอก
เดือ
ลอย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 อะไรก็ได้
รู้ไหมว่าใจมันวิว เมื่อตอนที่เธอบอกลา
พูดอีก
ลงแปด
รู้ไหมว่าฉันโหยหา เมื่อตอนที่เธอจากไป
กระชับเหมือนเดิมลูก
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง รู้ไหมว่าฉันห่วงใย รู้ไหมรักมากแค่ไหน
ตรงไว้
หัวใจฉันมีแต่เธอ
ที่รัก เอาโทนแบบที่ร้องตอนแรกอะดีแล้ว อารมณ์มากขึ้นมันจะเริ่มยืดอัตโนมัติ ตอนแรกร้องไงร้องอีกทีเปล่าๆ
รู้ไหมว่าใจมันวิว
ใช่มันเหมือนคนพูดอะรู้ไหมว่าใจมันวิวหยุด ไม่ต้องลากตลอดเมื่อตอนที่เธอบอกลาเหมือนคนใจจะขาดอะหน่อยนึงมันก็จะฟัง
เมื่อตอนที่เธอบอกลา
บอกลา เอาโทนแบบที่แก๊ปสอน เอาใหม่อีกที
รู้ไหมว่าใจมันวิว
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 ตอนแรกพูดอีก
เมื่อตอนที่เธอบอกลา
<laughs>
บอกลา
บอกลารู้ไหม
รู้ไหมว่าฉันโหยหา
แบบรู้ไหม รู้ไหมแล้วพอสรุปรู้ไหมว่าฉันโหยหา
อ๋อ รู้ไหมแล้วก็หยุด
อย่างนี้เรียกพูดมากขึ้น
ถามไงเหมือนมีคำถามมารู้เปล่า
รู้ไหมว่าใจมันวิว
ตึกตึก
เมื่อตอนที่เธอบอกลา
หยุดคนแบบค่อยๆพูด
ถามต่อ
รู้ไหมว่าฉันโหยหา
อย่ายืด รู้ไหม
ว่าฉันโหยหา
ปกติ มันจะได้ถัวกัน
เมื่อตอนที่เธอจากไป
ต่อ
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
อ่ะรู้ไหมว่าฉันคิดถึงยังอยู่
แต่ไม่ใช่แบบรู้ไหมแล้วหยุดไม่ใช่นะรู้ไหม
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
ว่า
ใช่
รู้ไหมว่าฉันห่วงใย
ห่วง
ห่วงใย
คำไหนสำคัญล้วงเข้าไปอีก
ห่วงใย
รู้ไหมว่าฉันห่วงใยอย่างเงี้ยห่วงใยพูด
รู้ไหมว่าฉันห่วงใย
เหมือนพูด
รู้ไหมรักมากแค่ไหน
ประมาณนั้นน่ะ
หัวใจฉันมีแต่เธอ
ว้าย ปั๋มต้องหัดนะอย่างเงี้ย ชัดเสียง solid ใช่ไหมเขาเรียกมันเคลียร์ใช่ไหมคะแต่หัดพูดแบบเนี้ย
10 ที นัตตี้
มันก็จะพอดี
เธอนวดให้ฉันถึงดึงดึงดึง
เอาในโทนนี้หมดเลยสูงๆเนี่ยหมดเลย
อย่าเตะนะ
รู้ไหมว่าใจมันวิว เมื่อตอนที่เธอบอกลา
อย่าเอาหน้าไปเล่า
รู้ไหมว่าฉันโหยหา เมื่อตอนที่เธอจากไป
กลับมาจังหวะ
รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
ละคร
รู้ไหมว่าฉันห่วงใย รู้ไหมรักมากแค่ไหน
บอกใคร
หัวใจฉันมีแต่เธอ รู้ไหมว่าคนคนนี้ มันเฝ้าแต่พร่ำแต่เพ้อ
เขาร้องให้ฟังก็ฟังหน่อย
จะกินก็เห็นแต่หน้าเธอ
เขาร้องให้ฟัง
จะนอนก็นอน ไม่ได้
อ่ะร้องให้เป็น
รู้ไหมเมื่อเราใกล้ชิด
เฮ้ย
ชีวิตไม่ต้องการสิ่งใด
ไม่ต้องการ
ตอนนี้เธอจากไป ใจเธอคงสับสน
โน้ตผิดลูกปั๋ม
มันเหมือนกัน
ครูแก้วสอนโน้ตนี้เหรอเปล่ามั้ง
ชีวิตไม่ต้องการเดดาดีดาดาชีวิตไม่ต้องการ
ยัง น้อยไม่น้อยไม่ได้ รู้ไหมเมื่อเราใกล้ชิดจังคำไถอีกนิดนึงชีวิตอย่าชีวิตไม่ต้องมันเนิร์ด
ชีวิต ชีวิต
ชีวิต
ชีวิตไม่ต้องการสิ่งใดธรรมดา
ชีวิตไม่ต้องการสิ่งใด
โน้ตถูกแล้วก็อยู่ไหนล่ะแต่ตอนนี้เธอ
แต่ตอนนี้เธอจากไป
ตอนนี้แต่ตอนนี้เธอจะไป ใจ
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 เธอคงสับสน
ไปกับใจเนาะตัวเดียวกันแต่
ใจ
ใจ
ก่อน
เธอคงสับสน
แต่ตอนนี้เธอจากไป
มันเหมือน
ใจ
กัน
ไปใจตัวเดียวกันไปกับใจ
เธอจากไป
ใจ
ใจเธอคงสับสนมันเหมือนกัน
เข้าตรงไหนดี
รู้ไหมว่าใจมันวิว
ใกล้ชิดแล้วมั้งลูก
อันนี้ไม่ใช่ตอนต้นนะ
ต้องการสิ่งใด ไปก่อนรู้ไหมรักมากแค่ไหน
แค่ไหน
ใช่ป่ะเนี่ย
ว่าใจ
หัวใจฉันมีแต่เธอ
ฉันมี แต่เธอ
เออเอาใหม่เลย
รู้ไหมว่าคน อ๋อยัง
มันวนไปวนมา
ไม่รู้จะร้อนหรือหนา
ไม่รู้จะร้อนหรือหนา
หนาวหรือ
ว
ว
ร้อน
ไม่รู้
ลูกปั๋มอย่าผิดเลยนะ
ไม่รู้จะร้อนหรือหนาวไม่รู้จะหนาวหรือร้อน
เบน
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อ
อยู่ใกล้มากไปปล่อยเชื้อ
น
ไม่รู้จะหนาวหนาวก่อน
จะหนาวหรือร้อน
ชัดอีก
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อน
พูด
ไม่รู้จะอ้อนกับใคร
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้
เออไม่รู้มันไม่รู้
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อน
อ่ะตรงนี้นะอ่ะเข้านี้นะ
ตึงตึงตึง
หนาวนะหนาวว่าย ต่อกันแรงจะได้ออกอีก เหมือนกัน
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อนไม่รู้จะอ้อนกับใคร จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา ไม่ เลย
หนาวแล้วค่อยร้อนจะได้เป็นคำมาพ้องกับอ้อน หรือร้อนไม่รู้จะอ้อนเงี้ยจะพ้องกัน
ดูผ้าแพรสวย
พูดเอง
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อนไม่รู้จะอ้อน
เปลี่ยนส่วนได้ไหมอะ
จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจ
ครั้งแรกร้องอย่างเงี้ยไม่รู้จะหนาวร้อนไม่รู้โอเคเดี๋ยวครั้งที่สองไม่รู้จะหนาวหรือร้อน ไม่รู้ไม่รู้จะได้เน้นอารมณ์หน่อย
ไม่รู้จะอ้อนกับใคร
แล้วอย่ายืด
ไม่รู้จะอ้อนกับใคร
ให้ใครเพิ่
ไม่รู้จะอ้อนกับใคร
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อน
ไม่รู้จะอ้อนกับใคร
เฮ้ย ไม่รู้โน้ตอะไรให้ร้อง
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อน
ไม่รู้จะ
ไม่รู้ไม่รู้
ลงจังหวะอยู่ดิ
ไม่รู้จะอ้อนกับใคร
โทนนี้แต่คำต้องต่อกันไม่งั้นจะฟังไม่มีแรง อ่ะที่เดิมเข้า
ไม่รู้จะอ้อนกับใคร
โอ้ จะได้ร้องครบหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวได้คนละรอบ เดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
ไม่รู้จะหนาวหรือร้อน ไม่รู้จะอ้อนกับใคร จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา ไม่รู้ เลย รู้ไหมว่าใจมันวิว เมื่อตอนที่เธอบอกลา
วิววิวอะ
รู้ไหมว่าฉันโหยหา เมื่อตอนที่เธอจากไป รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
ชัดอีก
รู้ไหมว่าฉันห่วงใย รู้ไหมรักมากแค่ไหน หัวใจฉันมีแต่เธอ คนเดี
ไม่ต้องรีบ5คนเดียวแล้วมันจะพอดีกับเปียโน หัวใจฉันมีแต่เธอ2 3 4 5คนเดียวติ้งกุกุง
3 4 ตอนสุดท้ายร้องโน้ตอะไรลูก ใจฉันมีแต่เธอแล้วโน้ตอะไร ต่อกันได้ไหมใจฉันมีแต่เธอเธอตกใจ
หัวใจฉันมีแต่เธอ
อ้าวใช่
ว่า
คน
พอมาเปลี่ยน
เดียว
ปั๋มอย่าลืมนะ
ครับ
อยู่เลย
อาเก็บ